สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องคะ พบพ้อกันในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพระแรม สิบสี่ ค่ำเดือนห้าจ้า เอาค่ะพี่น้องวันที่ สิบเก้า วันดีเนาะค่ะเนาะ กะคือเก่าล่ะค่ะ มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าจ้า เป็นตัวเลขเลขล็อกจากพี่สาวใจดีจากฝรั่งเศสเด้อพี่น้อง งวดวังหันของเพิ่นกับเขาค่ะ เป็นหวยสูตรเลขล็อกเด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นของงวดเก่าค่ะ สาบนามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นสิให้มาสองหลักแบบนี้เลยจ้ะ มักมักหลักใดคอยไปเบิ่งหลักนั่นเด้อจ้ะ เลขหลายหางกะแม่นอยู่ ให้พิจารณาจอบซ้อมเอาค่ะ เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ กะขอบบุญขอบคุณพี่สาวทางฝรั่งเศสเด้อค่ะ พี่สาวใจดีทางฝรั่งเศสให้ตัวเลขมาฝากมาตอน เป็นแนวทางจ้ะ เป็นสูตรหวยเพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นกะซื้อเอง แต่เพิ่นกะอยากนำมาแบ่งปันนะคะ มาฝากมาตอน อากาศพี่น้องเอ้ย มาฮ้อนพูดพูบ่หมูบ่เขียบเทจ้า ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ทั้งใดฝนตกบ่ อากาศเป็นจังใดสามารถเม้นใต้คลิปมาเว้าสู่กันฟังได้จ้า กินน้ำหลายๆเด้อพี่น้อง ร่างกายขาดน้ำบ่ดีเด้อจ้า เพราะว่าอากาศร้อนเนาะ ห้ามให้ร่างกายขาดน้ำเป็นเด็ดขาดจ้า ข่าวก็หลายข่าวค่ะ บ่แม่นว่าแต่ข่าวค่ะ ในแถวๆละแวกหมู่บ้านนี่ก็ นอนตายไปซื่อๆก็มีจ้า กับอันโรคฮีทสโตรกเด้อพี่น้อง ระมัดระวังจ้า อากาศร้อนจัด ลมป่วยได้จ้า นั่นล่ะค่ะ เอาค่ะ มาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขจาก พี่สาว ใจดีจากฝรั่งเศสเด้อค่ะ มาทางไกลเลยจ้า อันนี้เป็นลายมือของทางพี่เพิ่นส่งมาให้แบบนี้ สามนาเอามาฝากมาตอนแบบนี้เด้อจ้า มักหลักใดใส่หลักนั่นเด้อพี่น้อง แนวทางซื่อๆเด้อ มักจัดขัดกะเลื่อนผ่านจ้า เลขล็อกจากพี่สาว ใจดี ฝรั่งเศสจ้า ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บนลางเด้อพี่น้อง หลักสาม ถ้ามาหลักสามเบิ่นให้มาแบบนี้จ้า มีสามห้า สามหก สามเก้า สามแปด สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามสามจ้า นี่มันเลขสิมาเบิ่นบ่เนาะบาทนี้เนาะ สำหรับหลักสี่ เพิ่นให้มามี สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สาม สี่สอง และสี่สี่จ้า เอ๊มีทั้งหลักสามหลักสี่เด้อจ้ะเลขเบิ่น พี่น้อง กะให้ระมัดระวังนำเด้อจ้ะ เลขเบิ่นเนาะ กะบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดจ้ะกะเป็นสูตรหวยคำนวณที่นำมาฝากพี่ตอนน้อง พิจารณาจอบซ้อมเบิ่งค่ะ สำหรับผู้ใดมักก็ค่อยตามเด้อค่ะ คันว่าเลขหลายตัวก็ให้เลือกเอาจ้าทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงจ้า แต่ว่า เลขหลายตัวเพิ่นก็บ่ให้ซื้อทุกตัวดอกพี่น้อง ให้พิจารณาเบิ่งจับไปใส่หลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก ตัวใดเด็ดตัวใดดังก็จับใส่เลยจ้า ทั้งพี่สาวทั้งฝรั่งเศสเพิ่นส่งมาให้แต่ต่องวดเลยจ้ะเลขออกปุ๊บ เพิ่นก็เฮ็ดค่ะยามมื้อเช้าเพิ่นก็ส่งมาให้ สามนาก็เลยหยิบจับเนาะค่ะมาฝากพี่ตอนน้อง ผู้มักตัวเลขค่ะ ผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะ สามนาก็ย้ำทุกคลิปละจ้ะบ่มีไผรวยย้อนตัวเลขดอก แต่ในเมื่อคนมักตัวเลขเนาะค่ะชมรมคนรักตัวเลขก็หานำมาฝากพี่ตอนน้องฝากลุงป้าน้าอาสุขุสุขุน ให้ไปเป็นแนวทาง ทุกคอมเมนต์สามนาอ่านเบิดเด้อจ้า ก็ขอโทษขออภัยที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์อ่าหลายๆคอมเมนต์ ก็ตอบเป็นบางเฉพาะคอมเมนต์เท่านั้นเนาะ ก็ยังย้ำอยู่ค่ะ ตัวเลขเป็นสูตรหวยคำนวณ มักกะจัดจ้า ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อ สำหรับตัวเลขเลขล็อกพี่สาวใจดีจากฝรั่งเศสเดินทางไกลเลยจ้ะ งวดวังหันเพิ่นก็ได้ร่วมบุญเนาะค่ะร่วมร่วมสร้างเมรุทางวัดป่าของครูบาอาจารย์ เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทกะอนุโมทนาสาธุน้ำเพิ่นจ้ะ เพิ่นได้ทำบุญเพิ่นก็มีสุขมีหมานจ้ะเพิ่นถึกสามตัวตรงๆเลยพี่น้อง กะยังเหมือนเดิมเด้อค่ะร่วม บอกบุญค่ะสะพานบุญเนาะพี่น้อง ทางวัดครูบาอาจารย์เป็นวัดป่าก็ยังขาดแคลนเนาะค่ะเนาะปัจจัยเนาะค่ะสร้างเมรุ ยังบ่ได้เสร็จบ่ได้แล้วยังบ่ได้ก่อตัวพี่น้อง ขาดทุนทรัพย์อยู่ สายบุญได้ยินแล้วก็สามารถร่วมบุญได้จ้า สาบนาจะปักหมายเลขบัญชีเนาะค่ะเนาะทางวัดได้โดยตรงสามารถโอนเข้าบัญชีทางวัดได้เลยจ้า ซอยกันบาทสองบาทสามบาทสี่บาทกะสะสมไปกะได้หลายเองพี่น้องเดี๋ยวกะเสร็จเดี๋ยวกะแล้วจ้า ทางวัดเพิ่นกะยังเผาแบบ สมัยโบราณอยู่ค่ะคือก่อกองฟ้อนขึ้นก่อเป็นไม้นะคะเอาไม้ก่อขึ้นแล้วกะเผาแบบนั้นเลยจ้ะ ก็อยากเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาสายบุญ ได้ยินแล้วอย่าลืมค่ะ ซอยกันเด้อพี่น้องซอยกันค่ะพลังงานหมดเนาะ ซอยกันแล้วกะจะเสร็จจะทั่วค่ะเพราะว่าบุญใหญ่บ่มีสามารถบ่มีไผเฮ็ดได้ผู้เดียวจ้ะ ก็ต้องซอยๆกันเนาะค่ะได้ยินแล้วก็ซอยกันเด้อจ้ะบาทสองบาทได้เบิดพี่น้อง ตาม หมายเลขบัญชีที่สาบนาปักให้นี่ให้เลยจ้าแคปไว้แล้วก็ สามารถโอนไปทำบุญได้ที่วัดจ้ะก็ให้อนุโมทนาสาธุน้ำสุขุสุขคนละค่ะผู้ใดได้เฮ็ดเนาะก็อนุโมทนาสาธุให้ได้บุญน้ำกันจ้ะ เอาค่ะเสร็จทบทวนตัวเลขจากพี่สาวใจดีเนาะค่ะเลขล็อกจากฝรั่งเศสอีกเทียหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นให้มาบนล่างเด้อค่ะทั้งบนทั้งล่างจ้ะนำไปพิจารณาจอบซ้อม ถ้าสามมาเด้อค่ะ จะมาได้ที่สามห้า สามหก สามเก้า สามแปด สามหนึ่ง สามสองและสามสามจ้า ถ้าสี่มา จะมาได้ที่ สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สาม สี่สอง และสี่สี่จ้า พี่น้อง ระวังเลขเบิ่นเด้อค่ะบ่ฮู้คือกันค่ะมันปกติแล้วบากจากที่เบิ่งสถิติที่ต้นปีเนาะเบิ้ลจะเบิ้ลงวดเว้นงวดเด้อจ้ะสังเกตบ่ค่ะ เดือนมกราจะเบิ้ลไปที่หนึ่งหนึ่งต่อมาก็จะเว้นงวดมาอีกก็จะออกไปที่ห้าห้าต่อมาเว้นงวดมาอีกก็จะออกที่เก้าเก้างวดต่อไปนี่อาจจะเว้นงวดก็ได้เด้อจ้ะจอบเบิ่งเด้อค่ะสำหรับผู้ใดมักเลขเบิ้ลก็ตามนี้ค่ะเพิ่นให้เบิ้ลมามีสามสามกับสี่สี่เด้อค่ะมักกะจัดจ้าขัดกะเลื่อนผ่านเอาค่ะสาบนะเอามาฝากมาตอนเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะกะเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านคันที่ซื้อและพิจารณาก่อนค่ะนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเด้อค่ะคลิปนี้สาบนาจะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สุขุสุคนในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าสาธุสาธุไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ